ผ่านคืนวันเวลาที่แสนยาวนาน ประวัติศาสตร์ที่เล่าขานถึงความเป็นมา เรื่องความหลังครั้งเก่า นั้นจึงมีคุณค่า วัดเป็นศูนย์รวมศรัทธาให้คริสตชนได้ร่มเย็น หนึ่งเดียวกัน ได้พึ่งพา ให้ร่มเย็น เล่าหลังวัด
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ
พบกับพวกเราสามคนในรายการเล่า
เล่าหลังวัด
เล่าหลังวัด
หลังวัดค่ะ
นะครับ พ่อต้องครับ
คุณนิกาค่ะ
บรตีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ดูสภาพ
<laughs>
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนคะพี่ฤดี
เราอยู่กันที่วัดนบุญอักแนสชับประหวายครับผม
ชัดประวัติคุณส่วนไหนของ Ratchaburi เอ่ย
อยู่ในส่วนหนึ่งของอาอำเภอสวนผึ้งครับผม
อยู่ในตำบลท่าเคยเนาะ
ที่นี่ ท่าเคยครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่
อำเภอสวนผึ้งจังหวัด Ratchaburi
เราอยู่สวนผึ้งอีกแล้ว ทำไมเราถึงอยู่กันในละแวกนี้ ช่วงเนี้ยทำไมอ่ะ
ทำไมนะคะ
เพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็เรามาตามรอยของคุณพ่อสุเมธ
อ่
อืม
ที่เข้ามาสร้างวัด
า ค่ะ
ต้องเกริ่นก่อนว่าช่วงแรกอะคุณพ่อเขาซื้อที่ดินในละแวกนี้หลายๆจุดด้วยกัน
อ่า
แต่ว่าวัดแรกที่ถือกำเนิดก็คือวัดนักบุญลูกาหนองนางแพรว แล้วจึงจะไปวัดทุ่งเขาหลวง
อ๋อ อ่า
อืม
แล้วก็มาต่อด้วยวัดนี้
วัดนี้แล้วก็ไปวัดซอนต้า
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอ่าผลงานนะคะ
อืม
การบุกเบิกนะในสังฆมณฑลของเราในยุคที่เป็นพระสงฆ์ของสังฆมณฑลเราแรกๆก็คือคุณพ่อสุเมธ
ครับ
จำได้ว่าที่วัดทุ่งเขาหลวงเนาะใช่ไหมคะที่มีรูปปั้นของคุณพ่อนะ
อืม
วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะคะวันนี้มีอะไรให้เราดูบ้างเรื่องราวประวัติเป็นยังไงที่สำคัญเลยที่นี่โด่งดังเรื่องเกษตร
อืม อืม
นะวันนี้เราจะไปลุยสวนผักกันอีกแล้วตามเราไปกันค่ะ
ครับผม
นะครับผม
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณรอบวัดของวัดนักบุญอักแนสชัปปะหวายนะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคสมัยของ อ่า พระสงฆ์พื้นเมืองที่ออกมาเผยแพร่แล้วก็ทำงานอภิบาล แล้วก็ ในช่วงแรกๆเนี่ยก็มีการจับซื้อที่ดิน
ค่ะ
ในเขตของอำเภอจอมบึงนะครับแล้วก็
อืม
วัดนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณพ่อสุเมธก็ได้จับจองพื้นที่ไว้เพื่อให้ บรรดาคริสตชนที่อยู่ที่วัดที่เติบโตมากแล้วแล้วก็มีการเชิญชวนบรรดาคริสตชนเหล่านั้นเนี่ยมา ตั้งรกรากใหม่
ขยายอาณาเขต
ขยายอาณาเขต
นะ
อืม
ก็เป็นผลงานของคุณพ่อสุเมธเช่นเคยนะคะ ที่คุณพ่อก็เริ่ม อ่า ออกไปหาพื้นที่แล้วก็สร้างชุมชน สร้างกลุ่มคริสตชน มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะบริติ
จุด จุดประสงค์หลักๆของคุณพ่อสุเมธก็เพื่อจะได้ ขยายหาที่ทำกินให้กับสัตบุรุษนะครับก็ประวัติจากที่ของวัดนี้นะครับก็ในปีหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ คุณพ่อสุเมธก็ได้เข้ามาซื้อที่ดิน นะครับแล้วก็ พาสัตบุรุษจากวัดพระคริสตหฤทัยวัดเพลงนะครับ
อืม
อืม
ประมาณยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบครอบครัวยี่สิบกว่าครอบครัวนะครับหกสิบคนเข้ามา หาที่ทำกินบริเวณนี้ก็เริ่มแรกเริ่มเดิมทีก็มาทำไร่ ทำไร่ทำนาปลูกผักแถวนี้นะครับแล้วก็ แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็คุณพ่อก็ได้สร้างบ้านพักพระสงฆ์แล้วก็เป็นเหมือนกับวัดชั่วคราววัดน้อยชั่วคราวนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อจะได้ทำมิซาให้กับสัตบุรุษแต่ว่าในสมัยนั้นก็วัดก็วัดน้อยชั่วคราวหรือว่าบ้านบ้านของคุณพ่อเนี่ยก็มีขนาดเล็กแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยก็ ไม่เอื้ออำนวยกับการทำมิซาสักเท่าไหร่นะครับคุณพ่อก็มีความคิดที่จะสร้างวัด ที่จะเป็นวัด ถาวรเลย แล้วก็แต่ว่าในสมัยนั้นก็ มิซังก็ไม่ได้มี งบประมาณที่จะสร้างวัดสักเท่าไหร่ก็ได้นำเรื่องนี้ไปเสนอให้กับ คุณแม่ อักแนสประชุมวังตาลนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ท่านก็มีความประสงค์ที่จะ หางบประมาณเพื่อจะมาสร้างวัดนี้ก็ใช้ตอนนั้นในสมัยนั้นก็ใช้งบประมาณมันสามแสน สามแสนบาทนะครับ
ในการสร้างวัดนี้เกิด
ในการสร้างวัดโดยเริ่มสร้างวัดในปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับโดยการที่จะ ใช้นามชื่อนักบุญอักแนสเนี่ยเป็นองค์อุปถัมภ์ของวัดนี้แล้วก็สร้าง ในการวางศิลาฤกษ์ก็ใช้ในโอกาสฉลองนักบุญอักแนสในการสร้างนะครับสร้างในระยะเวลาจนถึงปีหนึ่งเก้าแปดหกนะครับ
อืม
ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อสุเมธเนี่ย ได้ย้ายไปประจำที่วัดอื่น
อืม
แล้วก็มีคุณพ่อเกษมเนี่ยเข้ามารับ ช่วงต่อแล้วก็สร้างเสร็จแล้วเสร็จอีกปีหนึ่งคือปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับ
ก็คือหนึ่งปีถัดมาหลังจากนั้น
ใช่ครับ
อืมก็ใช้เวลาในการสร้างเนี่ยค่อนข้างหลายปีเนาะ แล้วก็การใช้นามชื่อของท่านนักบุญอังแนสก็ใช้ตามนามชื่อของผู้ที่ที่ได้ถวายปัจจัย
ครับ
ในการสร้างวัดหลังนี้ก็ ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ที่ดีนะที่ทำให้เห็นว่าคริสตชนเราเมื่อมีความเชื่อมีความศรัทธาแล้วก็ บำรุงวัดช่วยแล้วก็ทำให้คริสตชนที่ที่อาจจะมาเติบโตอยู่วัดรอบๆเนี่ยจะได้มีมีพื้นที่ในการที่จะภาวนาคิดถึงพระเนาะ
ก็ถือว่าวัดเราก็มีวัดเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่อยู่ในแถบแต่ละตำบลแต่ละอำเภอนะคะ
อืม
ก็ในสวนผึ้งที่เราก็เคยไปมาแล้วนะก็มีหลายวัดเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวัดเล็กๆที่อบอุ่นนะที่อยู่ในบริเวณที่มีต้นไม้เยอะนะ
ครับผม
ชัดแถวนี้เขาเรียกชัดป่าหวาย
ชัดประวายครับ
ก็เหมือนเป็นป่าหวายใช่ไหมคะในสมัยก่อน
ใช่
อืมชัดป่าหวายจริงๆนะ
นะ อืม
สมัยก่อนตอนพ่อเด็กๆจำได้มาฉลองวัดเนี่ยป่าหวายรอบวัดเนี่ย
อ๋อก็คือมีป่าหวายให้เห็นเลยตอนนี้ก็อาจจะ
ใช่
หายไปแล้ว
ก็
ลดน้อยลงไป
<laughs> น้อยลง
ก็ลดน้อยลงใช่เพราะว่าก็มีการทำการเกษตรมากขึ้นซึ่งวัดนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่า วัดเนี้ยได้ทำอ่ามีกลุ่มชุมชนเกษตรอินทรีย์
มีกลุ่มใช่ไหมคะ อ่า
ที่ที่
มีการปลูกผัก
เออแล้ว
พืชผักเป็นกลุ่มเกษตรเนาะ
อืมแล้วก็ให้ชาวบ้านหรือว่าให้บรรดา
สัตบุรุษที่อยู่ในละแวก
สัตบุรุษที่อยู่ ในละแวกเนี่ยมีการช่วยเหลือกันแล้วก็
เข้ามามีส่วนร่วม
อ่ามีส่วนร่วมในการปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน
อืม ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพวกเราจะพากันไปดูด้วย
พาไปลุย <laughs> เดี๋ยวพาไปเรื่องตีจะพาไปลุยสวนเกษตรนะ
นะครับ
ครับผม
คะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในวัดกันค่ะ
ครับ
ไปครับ ครับแล้วเราก็จะมาดูกิจการของวัดนะครับที่เป็นอ่า เกี่ยวกับไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับเราก็จะเข้าไปดูข้างในกันครับว่าข้างในเราเลี้ยงอะไรบ้าง ภายข้างในนี้นะครับก็จะเป็น ไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับที่ วัดได้เลี้ยงไว้แล้วก็เพื่อหารายได้เข้าสู่วัดนะครับ นอกจากวัดมีฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีแล้วเรายังมีฟาร์มพืชผักสวนครัวนะครับที่เราส่งออกเป็นพืชผักออร์แกนิกหรือว่าพืชอินทรีย์นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับฟองก็ใหญ่มากเลยนะครับ เยอะมากเลย
ตอนนี้เราก็ถอนหญ้านะคะ
ช่วยวัด
อยู่ที่เขาเรียกว่า
แปลง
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 เกษตร
ผัก
ผัก
เกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์ของวัดนักบุญอักแนสชัดประหวาย
ชัดประวายนะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้เขาเรียกผักอะไรคะพี่ตี
ผมว่าน่าจะเป็นผักผักคอสแบบผักสลัดอะไรพวกนี้นะครับ
ผักคอสที่เวลาเขากินกับเนื้อย่างปะ
ใช่ครับใช่
เห็นแล้วอยากกินเนื้อย่างเลยนะ
ถ้ามาถ้าพูดเรื่องกินก็ต้องนึกถึงคุณนิกาแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวจะโดนตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนก็ตอนนี้ก็มีหลายผักนะคะนี่เดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูนะก็เป็นสวนเกษตรเนอะเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของสัตบุรุษนะของวัดที่นี่ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะถ้ามาแสวงบุญหรือมาเที่ยวที่วัดเนี่ยจะต้องได้ผัก
ของวัดนะครับใช่ ใช่ติดมือกลับบ้าน
ติดมือ นะกลับบ้านไปนะคะอันนี้เราก็ให้ดูตอนนี้ก็ร้อนมากแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีแปลงผักอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยเราก็มา
ครับผม
มาบุก
มาบุกสวน
ใช่เลยครับ
นะโดยบาเลอร์ตีนี่เป็นผู้นำนะคะถ้ามีอะไรก็ติดต่อบาเลอร์ตีได้เลยเพราะว่าบาเลอร์ตีเคยมาฝึกงานอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
อืม
นะก็เคยมาขุดดินอยู่แถวนี้
ใช่ครับ
นะคะก็
ก็หลังจากดู ดูตรงนี้เสร็จ
ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะ move กันไป
ไปไหนครับ
จะย้ายกันไปที่ วัดนักบุญอัญเยลาซอนต้า
อ่า
ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในละแวกนี้นะครับซึ่งไม่ห่างไกลกันมาก
อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าคนละอำเภอใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม
วัดนักบุญอังเยลาซอนต้าอยู่ที่อำเภอจอมบึง
จอมบึง
จอมบึงครับ
ตอนนี้เราอยู่สวนผึ้ง
ก็
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะ
ที่วัดนู้นมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็ตอนนี้ร้อนมากแล้ว
ขยับไป ไปค่ะ
เราไปครับ
ไปครับผม
ไปเก็บผักดีกว่า
ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงวัดนักบุญอัญญาลาซอนต้าเนาะซึ่งวัดนักบุญอัญญาลาซอนต้าแห่งนี้ก็อยู่ห่างไม่ไกลจากวัดชัดประหวาย
ประมาณ
ประมาณสิบนาที
ก็ใกล้ถือว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกันแต่อยู่คนละอำเภอเนาะ
ใช่แต่คนละอำเภอข้ามเขตกันนิดเดียว
ค่ะอันนี้อำเภอจอมบึงนะแต่ว่า
ใช่ครับ
วัดชัดประวัติที่เราไปนี่อยู่ในอำเภอสวนผึ้ง
อืมจริงๆถ้าจะพูดถึงวัดแห่งนี้เนาะ
นะ ค่ะ
ก็ต้อง เล่าเท้าความสักนิดนึงย้อนกลับไปในอดีตเลยตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสาม
ตั้งแต่ อ่าไปเรื่องตีย้อนกลับไปในอดีตสิ
อืมย้อนกลับไปในอดีตก่อน
ในปีสองสองอาพศสองห้าหนึ่งสามนะครับก็มี
โอ้โหอันนี้ท่องมาเลยนะ
<laughs> จะมาสอบ
อ่า <laughs>
คุณพ่อ
ก็คุณพ่อสุเมธนะครับก็ได้เข้ามา อ่า บุกเอ่อบุกบุกเข้ามาเพื่อจะได้หา
บุกรุก
บุกเบิก
พื้นที่บุกเบิก
บุกเบิก
และหาพื้นที่ให้กับสัตบุรุษนะครับในบริเวณแห่งนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีอาคารได้สร้างอาคารหนึ่งหลังนะครับในปีคศ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้ทำเป็นวัดสำหรับอ่าประกอบพิธีต่างๆนะครับครับ
ก็ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เนี่ยคุณพ่อสุเมธนะก็ได้มาสำรวจพื้นที่ก่อน ซึ่งในยุคสมัยนั้นนะก็คือแถบบริเวณบ้านสันติ แถวแถวบริเวณถ้ำจอมพลในเขตจอมบึงในปัจจุบันเนาะซึ่งมีพื้นที่ในหลายแปลงนะที่คุณพ่อได้ได้จัดสรรหาแล้วก็เรียกว่าซื้อซึ่งหมู่บ้านซอนต้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่แปลงหนึ่งที่เป็นพื้นที่ใหญ่เนาะซึ่งถ้าเล่าเท้าความกันตั้งแต่แรกเนี่ยก็ต้องย้อนไปว่าสมัยของคุณพ่อสุเมธเนี่ยคุณพ่อได้สร้างวัดนักบุญลูกาหนองนางแพรวก่อน
ค่ะอืม
ต่อด้วยวัดทุ่งเขาหลวง
อืม
แล้วก็ต่อด้วยวัด
อักแนส
วัดนักบุญอักแนสชัปวาย
อักแนส
แล้วก็ที่วัดแห่งนี้
มาที่นี่
นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการจัดสรรพื้นที่ดินในการทำกิน ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นคริสตชนที่อพยพมาจากวัดทุ่งเขาหลวง
ก็คือจากที่เราพาไปครั้งที่แล้วนะ
ใช่
ก็คือเหมือนแบบพอมีจำนวนสัตบุรุษเพิ่มมากขึ้น คุณพ่อก็พามาแล้วก็มาตั้งเป็นชุมชนคริสตชนที่นี่
อืม พามา ใช่ แล้วก็ แล้วก็อาจจะมีจากวัดโคกด้วย
ค่ะ
แล้วก็วัดอื่นๆอีก
อืม
ที่เริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่แล้วก็ทำมาหากิน ซึ่งในสมัยนั้นเองก็ก็มีซิสเตอร์ฟรังซิสเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาช่วยในเรื่องของการดูแลชาวบ้าน
อืม
ดูแลกลุ่มความเชื่อร่วมทำงานกับคุณพ่อ แล้วก็ตั้งกลุ่มสหกรณ์โคนมซอนต้าขึ้นมาด้วย
อืม
เนาะ
ตอนเด็กๆเนอะจะได้ยินชื่อโคนมซอนต้าคุณพ่อเคยได้ทานบ่อยๆ
อันนี้เออใช่ เคยดื่ม
เคยดื่มนะ
ที่โตสูงมาได้ขนาดนี้เลยเลยขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพราะนมซอนต้า ถึงว่าไม่
<laughs> ก็
ไม่ได้อยู่บ้านเนนไม่ได้กินนมซอนต้าไม่ได้ติเคยดื่มนมซอนต้าไหมคะ
ทันครับทันครับเคย
ทันนะ
นี่ขนาดได้นมแล้วนะ
<laughs> นะก็
ก็เนี่ยเป็นที่มาที่ไปว่ากลุ่มความเชื่อของกลุ่มชาวบ้านคริสเอ่อคริสตชนในแถบแถบหมู่บ้านซอนต้าเนี่ยก็มีที่มาที่ไปก็พูดง่ายๆว่าลกลากมาจากสายเดียวกันเลยก็คือคุณพ่อสุเมธ
ค่ะ อืม ค่ะ
วัชรศักดิ์ไพศาลที่เป็นผู้บุกเบิกหาพื้นที่ในการทำกิน
อืม
แล้วก็ทำให้มีมีเขาเรียกอะไรมีสถานที่ที่ใช้เป็นอ่าที่ใช้เป็นการรวมกลุ่มคริสตชนในปัจจุบันเนาะนะครับ
สำหรับประกอบพิธีเนาะ นะคะ อืม ก็ที่หน้าวัดก็จะมีรูปคุณพ่อเหมือนที่ทุ่งเขาหลวงนะที่เรารู้นะเป็นจริงๆแล้วพอในเขตที่เป็นวัดในสังฆมณฑลของเราก็จะได้ยินชื่อคุณพ่อสุเมธเนี่ยบ่อยๆแล้วก็
ใช่ อ่าใช่ครับ
อย่างที่คุณพ่อต้องได้บอกก็คือทุกวัดเนี่ยคุณพ่อก็จะไปเริ่มบุกเบิกดูพื้นที่แล้วก็ให้คริสตชนเนี่ยทำกินนะมีที่ทำกินแล้วก็ดูแลความเชื่อไปด้วยในตัว
อืม อืม ซึ่งจริงๆพื้นที่ในสมัยก่อนเนี่ยบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเป็นป่าแบบป่าเรียกว่าป่าดิบเลย
อืม
ยังมีสัตว์สัตว์แบบเขาเรียกอะไรอ่ะสัตว์ป่าแล้วก็ที่ชุกชุมมากที่สุดเลยก็คือพวกงู
สัตว์ป่า อ๋อ
อืมในสมัยนั้นก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่า
ก็คืออาจจะไม่ได้เป็น
ดูแล อ่า
ชุมชนเมืองสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีบ้านก็เป็นป่า
ใช่ เป็นป่าจริงๆนะครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นวัดเล็กๆที่อบอุ่นอย่างที่บอกก็มีกลุ่มคริสตชนที่ย้ายมาแล้วก็เติบโตอยู่ที่นี่
อืม ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่พูดง่ายๆว่าก็เป็นเป็นรุ่นที่สองเนาะในการที่จะเข้ามาอยู่ที่วัดแห่งนี้ซึ่งบรรยากาศในยุคสมัยนั้นอะคือวัดแห่งนี้อาจจะไม่ได้มีอายุยืนยาวแบบเขาเรียกอะไรยาวนานมาก
ที่เข้ามาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ไม่ได้นานมาก
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะเห็นถึง ถึงบรรยากาศเล็กๆที่ทำให้รู้ว่าความเชื่อในสมัยนั้นเนี่ยคริสตชนเนี่ยเติบโตกันยังไง
ก็ค่อยๆเติบโตเนอะจนถึงทุกวันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในวัดแล้วก็ไปพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
อืม ใช่ครับ ก็ ครับ
มาครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันภายในวัดนักบุญอังเยลาซันต้านะคะแล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ขอให้แนะนำตัวนิดหนึ่งครับว่าเป็นใครทำหน้าที่อะไรอยู่ที่วัดนี้ครับ
ครับ
ครับก็ สัญญาโถสกุลนะ เป็นผู้อำนวยการสภาที่วัดมณฑลอังยาลาสันต้านี้
ครับ
ก็เป็นมาหลายสมัยแล้วเพราะว่าไม่มีคนเป็น
<laughs> อาจจะไม่ใช่เหตุผลนี้หรือเปล่า
ก็ต้อง สภาวะจำยอมก็
อืม
รับหน้าที่มาตลอดก็
อืม
น่าจะเกือบสิบสมัยแล้ว
โอ้โหแสดงว่ามีความสามารถแล้วก็ทำงานดีมาตลอด
มาก็คงไอ้ความสามารถคงไม่มี
<laughs> ถ่อมตน <laughs> แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคริสตชนที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่
จริงๆแล้ว เกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามวัดน้ำบุญยากเวแม่กอง
อืม
แล้วก็ไปโตที่ สมุทรปราการ วัดอัครเทวดาราฟาเอล
ปากน้ำ
ปากน้ำ
ปากน้ำนะ
อืม
ก็พอมีครอบครัวอะไร ก็ย้ายถิ่นฐานมา มาที่นี่ มามาลงหลักว่าเราจะ ดูว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรหลังจากที่เราทำงานบริษัท ที่ เดินทางไปยุโรปไป เรือสินค้า
อืม
ทำอยู่ประมาณแปดปีแล้วก็หลังจากนั้นเริ่มเบื่อก็เลยมา ก็มาดูข้างในนี้ว่าพอจะมีอะไรที่จะรองรับอาชีพเราได้มั่งก็เข้ามาศึกษาที่ที่ซอนต้านี้ ก็ปรากฏว่ามีโครงการของ จริงๆแล้วได้เริ่มโดยคุณพ่อสุเมธ
อืม
อ่าแล้วก็ส่งถ่ายให้ซิสเตอร์ฟองซิส เป็นผู้ดูแลต่อแล้วก็มีโครงการเลี้ยงโคนม
อืม
ก็เลยลองมาจับเลี้ยงโคนมดูก็ โอเคอาชีพนี้ก็พอ พอไปได้
ก็แสดงว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้ามาจับจองพื้นที่ในที่นี้
น่าจะเป็นกลุ่ม สอง
กลุ่มที่สองใช่ไหมครับ
กลุ่มที่สอง
ชุดชุดสองนะ
แล้วชุดแรกนี่เป็นใครครับ
ชุดแรกก็เป็นเป็นเขาย้ายส่วนใหญ่ย้ายมาจากทุ่งเขาหลวง
ทุ่งเขาหลวง
พอทุ่งเขาหลวงแล้วก็มาปักหลักสร้างวัดที่นี่ ทางวัดที่นี่ก็เอาจากคนจากทุ่งเขาหลวงมาเริ่มเริ่มเข้ามาทดลองก่อน แล้วก็ซิสเตอร์ฟรานซิสก็จัดที่เป็นล็อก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 ให้
อืมตอนนี้มีคริสตชนอยู่ในละแวกนี้ประมาณสักกี่ครอบครัวครับ
ประมาณนะฮะสี่สี่สิบกว่าครอบครัว
สี่สิบกว่าครอบครัว
ณปัจจุบันก็
ก็ประมาณ
ณ
ถือว่า
ณ
ปัจจุบัน
เยอะนะ
ปัจจุบัน ก็คริสตชนก็ประมาณ สี่สี่ห้าสิบคน
อืม
แล้วตอนที่ย้ายเข้ามานี่ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมมาอยู่ที่นี่ตอนนั้นก็ประมาณสามสิบกว่ากว่าปีประมาณปี ปีสามสามสาม
สองพันห้าร้อยสามสิบสามมีวัด
อืม
อ่า
อันหลังนี้หรือยังคะ
ก็มีมีตอนนี้มีแล้ว
มีอยู่แล้ว
แล้วบรรยากาศในช่วงช่วงที่เราเข้ามาในสมัยนั้นกลุ่มคริสตชนหรือว่าการดูแลของคุณพ่อแล้วก็ซิสเตอร์เนี่ยเป็นเป็นลักษณะแบบไหนครับ
ก็กลุ่มคริสตชนกลุ่มแรกที่อยู่ตรงนี้แรกๆก็ความเชื่อความศรัทธาก็ดีมากเลยนะ พอ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆคือ เราจะมีการสวดเดือนแม่พระ
อืม
เดือนตุลา ฝนตกแดดออกฝนตกกลางคืนเนี่ย
อืม
ไปตามบ้านนี่จะมีรถอยู่คันหนึ่งแล้วก็จะมีสมาชิก ไปกับรถคันนั้นนะ
อืม
ไปบางทีรถติดหล่มบ้างอะไรมันก็ต้องช่วยกันเข็น
อืม
คือมันเป็นความยากลำบากครับแต่
ก็ท้าทายความเชื่อนะ
ใช่
อืม
แต่พอมาหลังๆนี้ มีรถหลายคันแทบทุกบ้านมีรถแต่ไม่ค่อยขับมาวัดความเชื่อ
เพราะด้วยยุคสมัยเนาะ
อืมเป็นก็คือ ช่วงหลังๆนี้ความเชื่อก็ถดถอยลง ก็ก็คงจะเป็นลักษณะของว่า ถ้าคนเราลำบากมากก็จะคิดถึงพระมาก
ใช่อ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ
พอสบาย พอสบายก็จะห่างวัด
ลืมลืม
อืมก็จะไป
<laughs> หลงลืมไปบ้าง
ไปในสิ่งที่ตอนนี้ก็มีคนมาวัดอยู่ก็ช่วงประมาณยี่สิบคน ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้สูงอายุก็ส่วนใหญ่ เด็กๆก็มีเด็กเล็กๆเลยที่ไปไหนไม่ได้
วัดนี้มีมิสซาวันอาทิตย์ตอนเวลาไหนบ้างคะ
ประมาณเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งมิซาเดียว
มิสาเดียว มิสาเดียวแล้วก็
วันวันเสาร์มีไหมคะ
วันศุกร์ต้นเดือนต้นเดือนต้นเดือน
อ๋อวันศุกร์ต้นเดือน
พ่อก็จะมาทำมิสาบ่อยทุกศุกร์ต้นเดือน
ก็วันอาทิตย์เก้าโมงครึ่งเนาะ
อืมเก้าโมง
ค่ะก็ใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้เส้นจอมบึง
เป็นจอมบึงก็
นะเส้นสวนผึ้งไปเที่ยวก็สามารถแวะเข้า
อืม ก็สามารถแวะ
ก็มี
มา
เข้ามาได้
นะมีมีมีคนที่ไปเที่ยวสวนผึ้งแล้วเห็นวัดก็แวะเข้ามา
อ่า
อืม
เข้ามาวัดก่อน
อืม ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ที่เป็นทางผ่าน
ก็ถือเป็นทางผ่าน ค่ะ
ทาง
ของแหล่งท่องเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่
ใช่
บรรดาพี่น้องสัตบุรุษเนาะผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับวันอาทิตย์ไม่มีไม่รู้จะไปเข้าวัดที่ไหนวัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่เป็นทางเลือกได้นะครับก็แวะเข้ามาแสวงบุญก็ได้หรือว่าเข้ามาร่วมมิสากับพี่น้องสัตบุรุษในเขตนี้ก็ได้นะครับก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณผอ.สัญญา
ค่ะ อ่ะค่ะ
นะครับที่มา
แวะเข้ามานะเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเรานะคะ
แวะเข้ามา ให้กับรายการของเรา ก็วันนี้ขอบคุณคุณสัญญานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมบริเวณวัดแล้วก็
<laughs> ค่ะ
เขตพื้นที่โดยรอบของวัดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ไปค่ะ ก็วันนี้ก็บรรยากาศก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ แล้วก็
อืม
ข้างๆนี่มีบ่อน้ำด้วยนะเพิ่งสร้างใหม่นะคะ
อืม ตอนนี้กำลังปรับทัศนียภาพเนาะด้วยการนำของคุณพ่อเจ้าอาวาส
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดนี้ก็คือคุณพ่อสุเทพภูผา ก็คุณพ่อก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเนาะถ้าจะมาร่วมบูชามิสซาเวลา
ค่ะ
เก้าโมงครึ่งในวันอาทิตย์นะครับ
ทุกๆวันอาทิตย์นะใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็ไปเที่ยวสวนผึ้งนะแล้วก็แต่ตรงนี้อยู่ที่เขตจอมบึงนะคะ
อืม อืม
ก็สามารถแวะเข้ามาได้ก็มีป้ายอยู่ข้างหน้านะ
ใช่ครับ
เข้ามาก็ไม่ไกลมากนะคะ
อืม
วันนี้ก็ฝากวัดนักบุญอังเยลาซันต้านะคะ ไว้กับท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็มีสองวัดเลยนะคะ ที่เราพาไปทัวร์นะคะ
ใช่
วัดนักบุญอักแนส <laughs> ชัดประวายนะคะ
ชัดประหวายและวัดนักบุญอัญญาลาอืม
แล้วก็ที่นี่ ค่ะ นะฝากรายการของเรานะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ทางช่องไหนคะพี่ตี
ทางเพจ เฟซบุ๊ก สื่อมวลชนคาทอลิก สังฆมณฑล Ratchaburi และเพจสังฆมณฑล Ratchaburi ครับ
นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะคะ ทั้งสองเพจนะของสื่อมวลชนด้วยของสังฆมณฑลด้วยนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
ก็ช่อง YouTube นะครับ HOPE Studio by CSCR นะครับ ก็ติดตามพวกเราได้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
ค่ะ
แล้วก็รับชมได้ทุกวัน
ทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มนะคะก็วัดเราในหลายๆวัดนะที่เราลงไปแล้วนะคะ
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง
ใครยังไม่ได้ดูในวัดก่อนๆหน้านี้นะก็สามารถ
ครับ ไปย้อนดูได้เนาะ
ย้อนดูนะ ฝากกดไลค์แล้วก็พิมพ์เรื่องราวแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ มีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันวัดหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ